อยากได้Mazda 2ดีเซลเพราะประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับ ผมบอกเลยนะ รถคันนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนใช้งานแค่วันละ 5-10 กิโล ขับไปแค่ปากซอยซื้อกับข้าว จอดมากกว่าขับ ผมบอกตรงๆครับ อย่าซื้อเครื่องดีเซลเทอร์โบมันต้องการวิ่งระยะทางไกลเพื่อเผาเขม่า DPF ครับ ถ้าใช้รถน้อยปัญหาจะตามมา แต่ถ้าคุณคือคนกลุ่มนี้ขับรถไปทำงานทุกวัน วิ่งข้ามจังหวัดบ่อยๆ ชอบอัตราการเร่งบ้าพลัง กดปุ๊บ รถต้องพุ่ง รถคันนี้คือเนื้อคู่ครับ แรงบิด 250 นิวตันเมตร มันคือรถเล็กที่แรงเหมือนรถใหญ่ แซงได้ไม่ต้องลุ้น ยิ่งขับทางไกลมากเท่าไหร่ ยิ่งคุ้มค่าน้ำมันเท่านั้นครับ 20 ถึง 30 กิโลลิตร เป็นตัวเลขที่ทำได้จริงสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นสายขับทางไกลบ่อยๆ หารถแรงๆอยู่ และประหยัดน้ำมันด้วย ผมมีข่าวดีมาบอกครับ Mazda 2ดีเซล 1,500 ซีซีเทอร์โบแคมเปญเดียวกับ Motor Expo มีส่วนลด 100,000 บาท จากราคารถ 749,000 บาท เหลือ 649,000 บาท ใครที่ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยจะมีแคมเปญดอกเบี้ย 0%ด้วยนะครับ นี่คือเนื้อคู่ของคนที่ใช่เท่านั้นครับ ไม่ต้องรอรถสามารถเช็คสีก่อนได้นะครับผมจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ